มาชิมกันเลย นี่มีใบเตยด้วยนะ หอมอร่อยค่ะ หอมอร่อย สวัสดีค่ะ พบกับนาอีกแล้วนะคะ วันนี้นาจะมาทำเมนู กล้วยทอดค่ะ อันนี้เป็นกล้วย ร้านบังคลาเทศเนาะ แต่บังเอิญวันนี้นาได้มาจากร้านอิตาลีค่ะ ลูกนี้ก็1 ยูโรค่ะ นาจะมาปอกกล้วยนะคะ แล้วก็แช่น้ำ อันนี้เป็นน้ำเนาะ ใส่มะนาวลงไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้กล้วย ดำเนาะ อยู่ที่นี่ไม่มีกล้วยน้ำว้าค่ะ หาไม่ได้เลย แล้วก็ถ้ามีก็แพงมากเนาะ เราก็เลยมาลองทำวิธีนี้ดูนะคะ ก่อนอื่นเราก็ปลอกกล้วยนี่แหละนะ โอ้ กล้วยจะสีอย่างนี้นะคะ แต่ยังดิบอยู่นะ เขายังดิบอยู่ เขายังไม่สุกค่ะ อันนี้เป็นกล้วยที่เราปอกไว้แล้วเนาะ เมื่อกี้นี้ แช่ไว้สักพักหนึ่ง นะก็จะใช้ตัวนี้เนาะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่หัดทำเนี่ย ไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ โอ้เนี่ยสวยงามละลานะคะ นาชอบไซส์นี้เนาะ นี่ สไลด์ขวางแบบเนี้ย ครั้งแรกก็จะตะกุกตะกักหน่อยนะคะ <laughs> น่าพอทำแล้วสวยอะค่ะ อันนี้นาดูสูตรในอินเทอร์เน็ตมาเนาะ ตามสูตรนี่เขาให้พักนะ เขาให้พักทิ้งไว้1คืน เนาะ แต่ว่านาก็ว่าจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งอาจจะไม่ถึง1คืนหรอก ไปเตรียมทอดกันจ้า อันนี้กล้วยหนึ่งผลเนาะ หนึ่งลูกอะ หนึ่งผลนั่นแหละ ถ้าให้ถูกจริงๆ กล้วยหนึ่งผล ไม่ใช่หนึ่งหวีนะคะ หนึ่งผล ไปทอดกันจ้า เมื่อกี้นี่มันติดกันเนาะ เราก็พยายามเอาลงทีละชิ้น ให้มันอยู่ห่างๆกันหน่อย นะรอบนี้คงไม่ติดกันละ อันนี้ที่นาทอดไปแล้วเนาะ สะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ กรอบนะ แต่ดูเหมือนอมน้ำมันไหม แต่มันติดกันเนี่ย เดี๋ยวเห็นไหม มันติดกัน ทอดเฉยๆก็อร่อยแล้วนะ ไม่ต้อง คลุกน้ำตาลก็ได้นะ เพื่อสุขภาพ ในน้ำมันก็เนี่ยคอเลสเตอรอลเยอะแล้วนะ ยังต้องไป ในน้ำตาลอีก กินไปน้ำทอดไปน้ำ ฟินเฟอร์ค่ะ ด้วยเลย กินไปด้วยทอดด้วย ทอดเสร็จอิ่มพอดี นี่จ้ากล้วยฉาบของเราเนาะ หนาก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้กล้วย1ลูกนะคะทอดไปน้ำกินไปน้ำจ้า <laughs> ทอดไปด้วยกินไปด้วยความกรอบเขาก็จะกรอบมากนะ อันนี้จะมาทำน้ำเชื่อมนะคะตัวนี้จะเป็น น้ำตาลทรายแดงเนาะ อันนี้น้ำตาลปาล์มค่ะน้ำตาลปาล์ม palm sugar นะคะแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะนาก็จะเอากระทะตั้งไฟเนาะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง เพราะว่ากล้วยของเราก็ไม่เยอะนะ เราใส่แค่นิดเดียวน้ำตาลก็เยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย อันนี้เป็นใบเตยนะคะ ปกติใบเตยนี่เขาใส่ตอนทอดนะ แต่ตอนทอดนาลืม <laughs> ก็จะใส่ตอนนี้ให้แค่มันหอมแต่หอมนะใบเตยแช่แข็งไว้อะค่ะ นาลืมไงขี้เกียจทำอะไรอย่างนี้ด้วยแหละลองดู ใส่หมดเลยดีกว่า น้ำตาลน่าจะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ1ช้อนโต๊ะตัวนี้ค่ะน้ำตาลตัวนี้นะ เกลือนิดนึง น้ำตาลปาล์มนิดนึง เคี่ยวไปเรื่อยๆให้ฟองเล็กลงนะคะ ให้น้ำตาลเขาละลายดีนะ แล้วก็ โหยเนี่ยใบเตยเสียดายเนาะถ้าทอดได้ทอดด้วยตอน ไอเนี่ยคงหอมน่าอยู่รู้เนี่ยหอมอ่ะ หอมมากเลยใบเตยอ่ะ เคี่ยวไปสักนิดนึงแป๊บๆน่าจะได้แล้วนะ แค่นี้ค่ะน่าจะได้แล้วนะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วเราก็จะเอากล้วยที่เราได้เนี่ยลงไปคลุกเคล้าฉาบเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ อันนี้นาไม่ได้ นะคะ น้ำมันเยอะไปต้องเอาน้ำซอสนะ หอมใบเตยมาก อร่อยค่ะอร่อยได้กันได้กัน เราก็จะทิ้งไว้ให้ เขาเย็นเขาเซ็ตตัวเนาะแต่ก็กรอบมากนะ แล้วก็หอมใบเตยค่ะ นี่เขาได้ตอนทอดนะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่าจ้า อันนี้กล้วย1ลูกนะคะ โอ้ยน้ำตาลเยอะไปแน่ๆเลยเนี่ย โอเคค่ะ ไปกินกันดีกว่า ว้าวว้าว นี่ไงน่าทานเนาะทานคู่กับน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความกรอบนะ นี่ ลองเคี้ยวก่อน อร่อยค่ะได้กันได้กันมาจ้ะมาจ้ะมาชิมกัน อันนี้เป็นน้ำ แมกนีเซียมโพแทสเซียมเนาะของนาเป็นน้ำยาสำหรับความดันต่ำเนาะ นี่ค่ะกล้วยฉาบของเรานะคะ มาชิมกันเลย นี่มีใบเตยด้วยนะ หอมอร่อยค่ะ หอมอร่อย แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า สไลด์ทิ้งไว้ข้ามคืน ถือว่ายังได้ที่ค่ะอร่อยเดี๋ยวรอให้ ตัวฉาบเขาหายร้อนก่อนตอนนี้เขายังร้อนอยู่ อร่อยได้การเลยเนาะ สุดยอดค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะอันนี้ครั้งแรกของนาเนาะ ลองดู อันนี้เป็นกล้วย บ้านเราเขาเรียกกล้วยหักมุกไหมกล้วยอะไรก็ไม่รู้ อันลูกใหญ่ๆอะค่ะลูกใหญ่ๆอร่อยอร่อยเลยเนาะ ใบเตยก็จะชูความหอม นาไม่ได้ใส่ตอนทอดค่ะลืม <laughs> มาใส่ตอนเคี่ยวน้ำตาลแต่ก็ยังโอเคอยู่นะยังใช้ได้อยู่นะ ได้กัน โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ มีของหวาน ให้ทานกันเนาะ อร่อยอร่อยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ